คืนนี้มีเรื่องเล่า
คนกินศพ เรื่องเล่าจากความทรงจำในวัยเด็กของลุงออสผู้ประกอบอาชีพทำไร่มันสำปะหลัง แม้จะเป็นเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วกว่า สี่สิบ ปี แต่แกก็ยังจำทุกรายละเอียดของเหตุการณ์ในวันนั้นได้เป็นอย่างดี เรื่องราวทั้งหมดมีอยู่ว่า เด็กชายออสเขาเป็นลูกชายคนเดียวของครอบครัว พ่อกับแม่ของออสเป็นครูในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน บ้านของเขาปลูกอยู่หลังโรงเรียน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากป่าช้าของหมู่บ้านมากนัก แม้ว่าต่อมาเขาจะเติบใหญ่และย้ายไปมีครอบครัวอยู่ที่หมู่บ้านอื่น แต่ก็ยังมีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งออสไม่เคยลืม คืนหนึ่งเวลาราวๆสี่ทุ่ม ซึ่งในชนบทสมัยก่อนนั้นถือว่าดึกมากแล้ว แต่คืนนั้นครอบครัวของออสยังไม่นอน พ่อกำลังเหลาตอกทำสุ่มไก่ ส่วนแม่ก็กำลังนั่งเย็บเสื้ออยู่ แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงหมาหอนดังขึ้น เมื่อมีตัวหนึ่งโก่งคอหอน หมาตัวอื่นๆก็พากันหอนตาม สอดรับกันมาเป็นทอดๆ ออสกระเถิบเข้ามานั่งใกล้ๆพ่อ ถึงแม้ตอนนั้นเขาจะอายุแค่สิบขวบ แต่เขาก็รู้จักกลัวผีแล้วเหมือนกัน ก็ใครกันเล่าที่บอกว่าเวลาหมาหอนผีจะมา เวลาผ่านไปพักใหญ่ เสียงหมาหอนก็เงียบลง ออสถอนหายใจอย่างโล่งอก พลันก็มีเสียงหนึ่งดังแทรกความมืดเข้ามา
ขอข้าวกินหน่อย
เป็นเสียงแหบแห้งของหญิงแก่ดังขึ้นบริเวณใต้ถุนบ้าน ออสสะดุ้งเฮือก ผวาเข้ากอดพ่อ พอได้ยินแบบนั้นพ่อก็เดินถือตะเกียงลงไปที่ใต้ถุนบ้านทันที โดยที่มีออสกับแม่เดินตามหลังอยู่ไม่ห่าง เมื่อลงมาใต้ถุนบ้าน สิ่งที่ได้เห็นก็ทำเอาทั้งสามคนถึงกับผงะ เพราะภาพเบื้องหน้าปรากฏเป็นร่างของผู้หญิงแก่คนหนึ่ง ตัวเล็กบาง ผอมแห้งเสียจนแทบจะเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก เสื้อผ้าที่สวมใส่ขาดรุ่งริ่ง กลิ่นสาบสางโชยเข้ามาปะทะจมูกออสอย่างจังจนต้องเบือนหน้าหนี ใบหน้าของหญิงคนนั้นดูดุดันน่ากลัว ดวงตาปูดโปน ริมฝีปากห้อยย้อย ดูแล้วชวนให้ขนลุก พอเห็นแบบนั้นแม่ก็เดินขึ้นไปบนบ้าน เอาข้าวเหนียวกับปลาแห้งลงมาให้ยายแก่คนนั้น โดยไม่ได้พูดอะไร หญิงชราคนนั้นพอรับข้าวจากมือแม่แล้ว แกก็เดินดุ่มๆหายเข้าไปในความมืด โดยมีเสียงหมาหอนรับกันเป็นทอดๆ พ่อกับแม่พากันเดินกลับขึ้นบ้าน ออสก็รีบวิ่งตามขึ้นไปทันทีด้วยความหวาดกลัว คืนนั้นออสฝันเห็นยายแก่แปลกหน้าทั้งคืนจนนอนผวา รุ่งเช้าเมื่อตื่นขึ้นมา ก็เห็นชาวบ้านจับกลุ่มพูดคุยกันอยู่หน้าบ้าน ออสจึงเดินเข้าไปเฉียดใกล้ๆ ก็ได้ยินว่ามีเรื่องของหญิงแก่เมื่อคืนรวมอยู่ด้วย จับใจความได้ว่าหญิงแก่คนนั้นชื่อยายผุด ตอนเป็นสาวๆแกคลอดลูกแล้วลูกตาย ส่วนผัวแกก็หนีไปอยู่กับสาวต่างหมู่บ้าน เคราะห์ซ้ำกรรมซัด ยายผุดเสียใจมากจนกลายเป็นคนบ้า แล้วก็หายสาบสูญไป ไม่มีใครได้พบเห็นแกอีกเลย จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ มีคนพบว่าแกย้อนกลับมา แต่คราวนี้ยายผุดมาอาศัยป่าช้าท้ายหมู่บ้านเป็นที่ซุกหัวนอน เรื่องราวของยายผุดที่ออดได้ยินได้ฟังนั้น ก็เลือนหายไปจากห้วงความคิดในระยะเวลาไม่กี่วันต่อมาตามประสาเด็ก กระทั่งวันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันที่ออสจดจำไม่มีวันลืม ลุงหมาน คนแก่ข้างบ้านของออสป่วยเป็นวัณโรคตาย ญาติพี่น้องได้นำศพไปไว้ในป่าช้าเพื่อทำพิธีเผาตามประเพณี เมื่อเผาศพเสร็จแล้ว ชาวบ้านก็พากันกลับเนื่องจากเป็นเวลาเย็นมากแล้ว ก็บังเอิญกับที่ออสกับเพื่อนเข้าไปหาผลไม้ใกล้ๆป่าช้า ต้นน้อยโหน่งออกผลใหญ่น่ากิน คงเป็นเพราะเด็กทั้งสองเก็บผลไม้กันเพลิน และเดินลึกเข้าไปจนถึงบริเวณที่เขาเผาศพ แล้วออสก็แทบสิ้นสติเมื่อเห็นภาพที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นในโลกนี้ ยายผุดกำลังดึงแขนขาของศพ ซึ่งขณะนั้นผุพองและเกรียมจากไฟไหม้ไปบางส่วน แกเอามาใส่ปากเคี้ยวกินอย่างเอร็ดอร่อย คราบน้ำเลือดน้ำหนองเปรอะเต็มปาก กินไปก็หัวเราะไปดูเป็นที่สำราญบานใจ พอยายผุดเห็นว่าออสกับเพื่อนกำลังดูอยู่ แกก็จ้องเขม็งกลับมาด้วยสายตาที่ชวนให้ขนลุกขนพอง และทำท่าลุกขึ้นเหมือนจะเดินมาหา ออสรีบคว้าแขนเพื่อนที่ยืนตะลึงอยู่ ทั้งคู่วิ่งกระเจิงเผ่นแนบออกมาจากป่าช้าทันที เมื่อถึงบ้านออสรีบเล่าให้พ่อกับแม่ฟัง พ่อบอกว่าแกทำอย่างนี้มาหลายครั้งแล้ว จนพักหลังๆเวลาเผาคนตายต้องมีคนเฝ้าศพให้ไหม้หมดเสียก่อน แต่กับศพลุงหมาน พ่อก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าญาติๆแกจะรีบไปไหน เผาผียังไม่เสร็จดีเลยก็พากันกลับแล้ว สุดท้ายก็ตามคาด ยายผุดก็มานั่งกินศพอีก ออสฟังแล้วห่อไหล่ด้วยความหวาดกลัว ขนลุกขนพองปนขยะแขยง และนับตั้งแต่นั้นมา เด็กชายออสก็ไม่เคยก้าวย่างเข้าไปเฉียดป่าช้าอีกเลย จนถึงทุกวันนี้ เมื่อมีใครถามลุงออสว่าเคยเจอสิ่งที่เขาเรียกกันว่าผีหรือเปล่า แกจะตอบอย่างมั่นใจว่าเคยเจอ แต่ผีที่เจอนั้นลุงออสเรียกว่าผีดิบที่นั่งกินศพอยู่ในป่าช้านั่นเอง